ข้าพเจ้าบ่อาจเอื้อมดอกพระเจ้าข้าพระธิดา ถ้าจังสัน ข้าพเจ้านะสินำพระธิดาทั้งสองนี้ส่งขึ้นแก่พระบิดาของพระองค์ก่อนพระเจ้าค่ะ
อย่ามาหงอสีสุลังที่หลังกันแล้วกันเด้อ
นั่นเห็นว่า เสียของ
ในหัวใจบ่อาจเอื้อม เทียมทานพญาหงส์โตเฮาคงคือกาทาทางดำปี สีบ่ใส่งามแท้เสมือนองค์ทรงเผา เสื้อกษัตริย์ท่านเท้าสูงล้นกว่าคน ย่านคนซาจนจน ว่าโตตั้มสิเอาสูงบ่อาจปรุงหัวใจไฟเอามาได้ สิขอย่อถวายให้พระราชาคือเก่า เชิญพระนางแจ่มเจ้า เสด็จยายสู่นคร ในยาม นี้ เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าข้าพระองค์
ไอ้ขันชงพระเดินทางพระองค์หญิงขึ้นเมียบ้านเสเกินเออไปนอนตากแอร์ถ่ายอยู่บ้านอยู่เมี่ยงพระองค์หญิงพุ่นละ เดี๋ยวได้เวลาได้โอกาสสิพาคุณวรวงศ์ไปยามดอก เสียดายของเด้ อันนี้ก็ผู้ดีอันนี้ก็ผู้ดีแต่ว่าอีนั่นคือจังผีสังเมยานี่ละ
ความหาเก่านี้มันปนปีปวดหัว มักสาวเพิ่นกะมีผัวน่ะมือตามัวตัวคอย เห็นกันในเฟซจีบกันในไลน์เว้าหลายจนจอยดึกดื่นบ่นอนจักหน่อยแชทกันบ่อยๆบ่เอ็ดฮอดงานตื่นเช้ามาโอ้แม่แก้วตาส่งรูปดวงใจบัดว่าอายส่งไปเจ้าก็ยังบาน รอเจ้าออนเฟซเบิ่งจุดเขียวๆเจ้าสิใส่งานตีสี่แม่หนูน้องทานจึงตอบแชทอายว่ายังคิดถึง โอ้ยนอนางนอนางหมายใจซ้อนอยากนอนนำเป็นครูหมายใจซ้อนอยากนอนนำเป็นครูกันว่าบุญทรงอยู่สิมีคู่ดังเขาเห็นลูกเจ้าผุดพองสดใสความพอใจหักเธอเต็มลอยใจของค่อยกันนึ่งหาสอคำคิดแต่คำอ่อนเหนือว่าจ้าเกี่ยวพี่ชาย แสนตกใจจนว่าหน้าไอ้ชาเมื่อผัวของแม่แก้วตาโพสต์ประจานไอ้จนซึ้ง เลยกลายเป็นสู้อยู่ในหน้าเฟซเป็นอันดับหนึ่งคนแจ้จนว่าไปถึงพวกหมู่ของไอ้มันมาเว้าใส่แม่คนงามหน้าตาแสนดีแต่ใจเธอนั่นตีคือเหตุกันใด ว่าหวานในเฟซจนไอ้ลงก้นหน้ามนคนไข่ ลบผัวมาเว้ากับไอ้ก็เลยกลายเป็นสู้ ใน เฟซ หัวใจก็เลยขี้คานหัวใจก็เลยขี้คานหลงคำหวานหวานลงคันในเฟซป่าเด่นเด็ดคนแจ้เป็นล้านเป็นล้านโอ้ยเป็นล้านเป็นล้านจากอายบานเพิ่นทนอคิดมาปอปอก็คงอับอายแต่เฮาดังหลายบ่อายแล้ว เฮาดังแล้ว แสนตกใจจนว่าหน้าไอายชาเมื่อผัวของแม่แก้วตาโพดประจานไอายจนซึ้ง เลยกลายเป็นสู้อยู่ในหน้าเฟซเป็นอันดับหนึ่งคนแช่จนว่าไปถึงพวกหมู่ของอายมันมาเว้าใส่ แม่คนงามหน้าตาแสนดีแต่ใจเธอนั่นตี คือเหตุกันใด ว่าหวานในเฟซจนอายหลงกลหน้ามนคนไข่หลบหัวมาเว้ากับอายก็เลยกลายเป็นสู้ใน เฟซ หัวใจก็เลยขี้คานหัวใจก็เลยขี้คานหลงคำหวานหวานลงคันในเฟซป่าเด่นเด็ดคนแจ้เป็นล้านเป็นล้านโอ้ยเป็นล้านเป็นล้านอยากอายบ้านเพิ่นแต่นอคิดมาปอปอก็คงอับอายแต่เฮาดังหลายบ่อายแล้วแต่เฮาดังหลายบ่อายแล้ว เฮาดังแล้ว
พี่น้องเอ๋ยแต่นั้น ขุนเก่านางแก้วสีสุร่างนางปางทิพย์ ขึ้นสู่เจ้าบิดาเงาแห่งพระนาง บัดนี้ขอกล่าวอ้างดงป่าไผ่หนา หากมีหมออวิชาเก่งอาคมกา พาพี่น้องมาพบกับ หมอศิลป์ขมังเวท
ปริตก่อนบ้านเบือง ไปตามเรื่องนิทานดี ปราดเมธีทวีคม คอยประสานไปตามนั้น หันมาจ่าถึงกรรมหมอสินค้าละวาดเป็นเกจิผู้เลิศล้นคน ทั่วเมือง เก่งไปเบิดสุเลือง วิชาแข็งแข็งขัน ทางอาท่านมนมัน คอยประสานไปตามนั้น พ่อแม่เอ๋ยควยธนุกระทำใด มนผูกใจข้าถาเก่ง บ่มีไผ่มาสิง ไผ่มาเล้งต่อสู้ต้องตายทิ่มผู้สุลาย
กาววันไทย บ้าบ้าวคนสองเป็นคนรองหมอมนเดชดีดวงกา เรียนวิชากับท่านหมอสินผู้เป็นพี่ เรื่องวิชาของดีมีเสมอพี่เจ้าบอกเคยยันดอกยอนคนฮ่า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 
ผมคือหมอสินแท้ตามกระแสเขาว่าเก่ง ไผมาเสงไม่ต้องเก่งตายทิ่มผู้สุลาย
แม่นแล้วพี่
นี่นะน้องเอ้ย พี่ว่านะทุกมือทุกวันนะมีคนมาทำอาคมทำเสน่ห์นำเฮาอยู่บ่ได้ขาดมื่อนี้อยู่อาสมของเฮานะมันคือเป็นมิดมิดเงียบเงียบกันว่านี่น้องเฮ้มันเกิดเรื่องหยังเกิดเนี่ยเฮ้
ผมว่ามือนี่เงียบผิดปกตินะพี่บ่เคยเห็นคนผ่านไปผ่านมาเลยนี่พี่ทุกมือทุกวันนี่มีคนมาทำเสน่ห์กับเฮานี่มากมายซะเหลือเกินสิพี่
เอาเธอนี่น้องพี่ว่าอีกจักหน่อยก็ต้องมีคนมาเป็นแท้แน่นอนแต่ว่ามือนี้เฮาจำเป็นต้องนั่งคุยเล่นอยู่กับลูกกุมารทองอยู่นี่สักก่อนนี่น้อง
กุมารทอง
ครับ
กุมารทอง
ครับ
อยู่ใส่ลูก
อยู่นี่ละพ่อ
อยู่ใส่ละลูก
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ครับ
ไปอยู่ยังข้างหลังอ่ะออกมาทางหน้านาอยู่พี่แม่คนอยู่ทางพี่
หน้าใจ
หน้าพี่ อยู่ใส่ละบาน
เห็นไปบ่
บ่นี่เห็นอยู่ทางไหนละบาน
เลี้ยวมา
ทางไหน
ทางข้าง
ข้างข้างไหนนี่
ข้างพี่
ข้างพี่อุ้ย มาแต่เหิงอะลูก
โดนแล้ว
ให้พ่อถามยักบาทเลยลูก
ตาจังอีก
ของวดนี่ต้องตรงสามโตต้องตรงเลยลูก
ตามตัว
แมนขันบอกว่าถึงมึงได้ง่ายสำนักนี้เด้นี่
ตัวเก่า
ตัวเก่า
เออ
แม่นตัวไหนตัวเก่า
หนึ่งร้อยร้อย
หนึ่งหอดร้อย
เออ
นี่ละกูได้ ถือเขายึดรถกันย้อนมึงบอกหนึ่งหอดร้อยนี่ละ
มีนะขายนะ
มีหน้าขายนะ
มีรถขายรถ
ขายพอรถ
เออ
บ่เหลืออย่างแล้วเดี๋ยวนี้กูขายมัดละละ
ขายเยี่ยน
ขายเฮียน
เออ
ขายเฮียนมึงทันแล้วไม่บอกบักเฮยบุญเด้อ
บ่ขาย
ไปยัง
เจ้าซื้อเลขแล้ว
เจ้าซื้อเลข
เออ
ไปบอกมีพ่อนนะ เจ้าซื้อ
เออ
พอยังตายแล้วบ่มีเงินใส่หนีกว่ารถ
แม่นลูก
สาวใจเดียวเที่ยวดันดน เข้าไพวันอนอมป่า ได้ยินคนลือซา
คือมีเสียงคนมานี่แหละลูกหละ
ว่าหมอดีอยู่เพดงกวงกะบอกกลัว สื่อว่าคนเกลียกลัวบ่สนบาป่าปัง จังค่อยเอาตนเถิงดาดดงคงนี้
คนมาทำเสน่ห์แท้แน่นอน
บ้านหมอผีคนกามีวิชากาแก่ อีนางเล้งลวงลำถึงห้องแล้วก้าวน้ำ ดอกนา นี้ เรียนน้องอิงอ่อน
จ้า
ตามที่เฮาถามทางคนมาเขาก็ว่าบ้านหลังนี้อาจสมหลังนี้นะเป็นบ้านของหมอสินแต่ว่ามันคือส่งเงียบเงียบคักแท้น้อง
กำลังนี่แล้วถามคนมาบังหันกระไดเอ้ย
ก็จังว่าน่ะตัวปกติแล้วบ้านหมอผีมันต้องมีกินถูกกินเทียนแต่ว่าอันนี้บ่มีกินอย่างไรแม่น้อง น้องเอิญเบิ่งกันนะ
เอิญเบิงเนาะ
แม่น
โอ้
วาย คือเสียงไงแท้
เขาหลงเสียง
เอิญเสียงผู้ยิ่งผู้ยิ่งแหม่
อ้าว
เอิญนั่นล่ะ
บ่มีว่าเสียงหมาเอ้ย
เฮ็ดหลัง เอิญไม่เฮ็ดหลังนี้มีคนอยู่บ่ค่ะว่าจังซี่แหม่
คนหลังนี่มีเฮียนปะค่ะ
ว้าย เฮ็ดหลังนี้มีคนอยู่บ่ค่ะ
เฮียนหลังนี่มีคนอยู่ปะจ้า
อืม
อ้าว แม่นเสียงผู้ใดมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านของเฮากันนี่
สิมีอยู่บ่ล่ะน้อง
กุมารทอง
กุมารทอง
เป็นมิตรคือมีแท้
เจ้าลองออกไปเบิ่งดูลูก
สิบ่ได้กลับบ่
เออ
ว่ามีผู้ใดมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านของเฮากันเนี่ย
ใส่อีกแล้ว
ไว้
ใส่ดีดี
น้องล่ะ
เป็นลูกก็ให้พ่อใส่นะไหม
จังหวะน่ะตัว
ทำมาหากินซอยกันได้ไหม
เออ
หมากับบ่มีแม่น้อง
เห็นมาลูกละ
ว้า
เออ
ว่าเป็นคน
อ้าว
เฮ้อ
ว่าแม่นคนแม่นหยังกันนี่วะเฮ้ย
อี
ไม่หยังก่อ
เสียงอย่างเอี้ย
อี
ฮี
ใกล้ๆนี่ล่ะ
ฮีหยังอ่ะ
อีอา
เฮ้ย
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 ว้ายพี่ลูกว้ายตายแล้ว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 
หยุด
มานะว้าย
หยุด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 เดี๋ยวนี้กุมารทอง
อยู่นี่บ่
เอ้ย ข้ามึงบ่หยุดนะ กูแล้ว
ตายแล้วค่ะขอโทษค่ะโอ๊ยตายค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะพี่ ตาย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 
นี่ พวกเจ้าเป็นผู้ใดกันดิฮะได้มาเอะเอาไว้ไว้อยู่หน้าบ้านของเขากันเนี่ยเว้ยเฮ้ย
ขอประทานอภัยทำไมค่ะ เอาออกให้ฉันเนี่ยค่ะ
นั่นละเฝ้าหลายนั่นน่ะ
อุ้ยมันก็ยานเนาะมันเป็นแต่ยานให้มึงดู
มาท้องหยุดนี่แหละของขลังอ่ะ
เฮ้ย มึงยานะ
แม่นย่านกุมารคืออยากกดได้เขาเนาะ
ยาเข้ามานะ คือจังชีดอกค่ะฉันขอโทษขออภัยหลายๆฉันกับน้องสาวของฉันนั่นน่ะเดินทางมาหาหมอสินสเนี่ยค่ะอันนี้เป็นบ้านของหมอสินหมอคะ
<laughs> นี่นางเอ้ย
ค่ะ
พวกเจ้าพากันมาถือกมองนี่ล่ะ
มาถึงหมองแล้ว
ตัวของเรานี่แหละคือหมอศิลป์ส่วนนี่คือหมอเสียบน้องไส้ของเขากันจากไหนล่ะเว้ย
ถูกต้องแล้ว
อันนี้หมอสิน
ถูกต้อง
อันนั้นหมอเสียบ
แม่แล้ว
แม่แล้ว
บ่เสียแรงที่ดันดนมา คือว่าจังซีดอกค่ะฉันนี่ชื่อว่ากาซอนน้องฉันนี่ชื่อว่าอิงอ่อนเฮาทั้งสองดันดนมาหาหมอสินน่ะเพื่ออยากเสียให้หมอสินนั่นน่ะซอยเนี่ยค่ะซอยฉันเนี่ย
จากจะให้เฮาทำเอียงกันให้เลยไหมนาง
กาสอนอยากเสียให้หมอสินน่ะทำเสน่ห์ให้ฉันเนี่ย
อยากจะให้ทำเสน่ห์ให้
เมนค่ะ
เจ้ามาถือกมองแล้วล่ะนางเอ้ย
คือว่าตอนนี้กาสอนนั่นน่ะหลงหักหลงมักผัวเขาจะนิดเนี่ยค่ะพ่อหมอค่ะ
หลงหักหลงมักผัวเขา
เมนค่ะ
อ้าวในบ้านในเมืองของเขาเนี่ยมันอึดสบผู้ชายเจ้าจักไปมักผัวเขาเนี่ย
อ้าว กับผัวเขามากระแซบเนาะพ่อหมอ
ไม่มีเว้าดีเว้ย
แล้วผัวเขาคนที่เจ้ามักน่ะมันคือผู้ใดกันเนี่ย
เออ
บอกเขาไปเอี้ยบอกเขาไปโลด
มันสิดีบ่น้องละ
ซีไปยังด้วยเนี่ย
คือว่าจังซีดอกค่ะพ่อหมอค่ะ ตอนนี้คนที่กาสอนลงหักลงมักนั่นน่ะมันก็คือ พญาแสนปากจังไหนล่ะคะพ่อหมอค่ะ
พญาแสนปาก
เฮ้ยค่ะ
เฮ้ย พวกเจ้านี่มักง่ายไฟสูงเสียเหลือเกิน บ่ย่านข้อหลุดออกจากบาเชียวหรือเหรอ
พ่อหมอค่ะ ขอพี่อีกาสอนคนนี้ได้นั่งเฮี้ยงเคียงข้างพญาแสนปากมันข้อไม่สิรู้หรอกอีบ่าอีกาสอนคนนี้ก็ยอมค่ะพ่อหมอค่ะ
ขนาดนั่นเชียวหรือ
หมอเอ้ยหมอ
ว่าจังไดกันนี่
ฉันนี่ฮักเพื่อแล้วสุดทั่วหัวใจ อยากให้หมอทำกลซอยฉันในวันนี้
บ่ยากจากเม็ด
เงินคำมีสิยอมให้ หรืออยากสิ
โอ้
อ้าวเมื่อกี้เห็นผู้เดียวจังซากเวคือกันหรอบ้า
ไปน้ำ
โอ้ยขากระแตก
อยากอยู่ได้ล่ะ
หรืออยากสีได้แนวใดฉันนี่บ่ได้ว่า อ๋อแต่หมอผู้กา ทำให้แกอีนาง
กาสอนเอ้ย
จ้า
กูเห็นใจมึงแท้ มักเขาหลายบ่อายว่า
แต่อายมาสิได้เนาะหมอ
กูมีความเมตตาแต่มึงต้องมอบให้ รักล่างแก่กู เดโน
ให้เขาโลด เพื่ออนาคตเจ้าของน่ะตัว
ขั้นมึงตกลงใด บ่ขัดใจได้ตั้งต่อ สิ่งที่มึงกล่าวขอ รับรองเลยว่าสี
นั่งไงบ่
ให้พ่อสี่ก่อน มึงเอาไว้ที่หลัง
สียังคะพ่อหมอ
สีใด
โอ้ยได้เลยค่ะถ้าว่าสีได้
สมใจ แท้ แม่บักคำ ในยาม นี้
ว่าจังไหนคะพ่อหมอคะ
นี่กาสอนเอ้ยมันว่ายากเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่เธอต้องการอ่ะบักหมอสินคนนี้สามารถทำให้เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าตั้งแต่ เธอน่ะต้องยอมนอนกับหมอสินเป็นเมียของหมอสินจังเลยล่ะสิยอมบ่ล่ะ
เอาบ่น้อง
เอาเลย
พ่อหมอคะ ขอเพียงพ่อหมอรับปากว่าเรื่องนี้มันสิสำเร็จและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในมืออีกาสอนคนนี้เพราะว่าเรื่องอีหยังก็ตามสั่งอีกาสอนคนนี้ยอมเบิดสิ่งสิ่งอย่างเลยค่ะพ่อหมอค่ะ
หมายความว่าเจ้าได้ยอมเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมาสั่นเถอะ
แม่นละค่ะพ่อหมอ
ดี กุมารทอง
เอาหุ่นไม่พอด้วยลูก
ไปเอาหุ่นมาให้พอนะลูก
หุ่น หุ่นยังค่ะพ่อหมอ
เร็วๆ <laughs> นี่กาสอนเอ้ย
ค่ะ
นี่คือหุ่นหันหลังให้กัน
เฮ้ยอันหนาที่กันเลยล่ะ
เฮ้ย ว่าหันหลังก็หันหลังไปอยู่นี่ซอยพอถ้ามาหากินสักวัน มึงหยกสีบ่ นี่คือหุ่นหันหลังให้กัน
หุ่นหันหลังกัน
ให้เจ้าเอาไปเสี่ยงใต้ทอนไฟใต้แท่นบรรจทรเมื่อทั้งสองพระองค์ประทับนอนและจะสู่ลู่ซึกร่อนพระวรกาย จากนั้นก็วางแผนให้ทั้งสองพระองค์ออกไปประพาสป่าเดี๋ยวแผนการต่อไปพี่หมอสินคนนี้จะเป็นคนจัดการให้เองนี่น้อง
แค่นี้บอกคะพ่อหมอ
แม่นละน้องเอ้ย
ถ้าเป็นเรื่องแค่นี้แล้วก็มันมาเกินความสามารถของอีกาสอนคนนี้ไปได้ดอก เรื่องชั่วชั่วไว้ใจกาสอนนะคะพี่หมอคะ
หมายความว่าเจ้านี่ซัวมาสันเถอะ
เมนค่ะ
อีซัว
เอาเถอะ เรื่องสำนีหมายความว่าเธอคงจะทำสำเร็จนะ
มันมีพลาดค่ะพ่อหมอ
เอาละมือนี้เฮามาไปทำตามข้อตกลงของเฮากันดีกว่าไปนอนน้ำพี่ก่อนนะน้องนะ
ไปค่ะพี่หมอค่ะ
ไปกันเถอะ
เพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้าของการสอนคนนี้ ตัณหาพันตอนอา จนมืดมืดในหัวใจ ทำอันใดก็ย่อมหมอ ขอแจ้ฉันประสงค์ใด
อีหลีบอ
อีหลีจ้า เย็นยอมไปในวันนี้โอกาสมีสิดีเด่น เป็นความลับคนบ่เห็นกำลือเวียนก็สร้างแล้วสิแพงแป้วก็สร้างตา
รับรองว่าเจ้าบ่ผิดหวังเป็นแท้แน่นอนนี่น้อง
ตกมาในมือนี่สินอนอยู่น้ำออง เอาละนอคนฟังอย่านายสังอีนางนอง
หนุ่มหมอลำชอกช้ำละกำจิต ได้นั่งคิดถึงสาวเจ้าเสน่หา เดือนสิบสองพี่ต้องนองน้ำตาเจ้าไปไม่ลาไม่อาวรเพื่อนคนอื่นเขานั้นมีแฟนเกี้ยวพี่คนเดียวนั่งเงาและเศร้ามองเขารังเกียจหมอลำไม่มามองมีชายใหม่หมายปองจึงมองเมื่อใกล้กันเยินกันเยินสาวนางเมื่อลืมพี่วาสนาสำนี สำนีในนอนให้ใส่หมอนจิตสะท้อนนอนนั่งบ่เป็นสุขในอาวรทนทุกข์ได้นั่งเงา เมาบา หนุ่มหมอลำชอกช้ำละกำจิต ได้นะคิดถึงสาวเจ้าเสน่หา เดือนสิบสองพี่ต้องนองน้ำตาเจ้าไปไม่ลาไม่อาวรเพื่อนคนอื่นเขานั้นมีแฟนเกี้ยวพี่คนเดียวนางเงาและเศร้ามอเขารังเกียจหมอลำไม่มามองมีชายใหม่ไม้ปองจึงมองเมื่อเอินใกล้กันเยินกันเยินสาวนางเหมือนลืมปีวาสนาสำนี สำนีได้นอนให้ใส่หมอนจิตสะท้อนนอนนั่งบ่เป็นสุขแสนอาวรณ์ทนทุกข์ได้นั่งเงา โอ้ยเมาบา
น้องเอ้ยผู้หนึ่งล่ำผู้หนึ่งเบานิท่านเราให้จำจดไผผู้มีใจคดสิคอยเต็นเว้นเกี่ยว ในตอนนั้น นางกาสอนมันก็นอนน้ำเจ้าหมอสินวายบาป แหนงว่าคิดจากใดว่ามียานย้อนกรรม วันนี้จักก้าวกรรมทหารไงผู้มีศักดิ์ สิพันละสิมาพันละนาบทต่อไปไขซี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่